บอกคำที่ผสมสระอาและมีมาตราตัวสะกดแม่กง เริ่ม
สร้าง
สะกดว่าไงคะ
สรอางอสางไม่โทสร้าง
ถูกต้องนะคะ
ต่าง
ต่าง สะกดค่ะ
ต่อ ต่อสระอายงอ ต่าง
ผันวรรณยุกต์ด้วย ไม้เอก
ต่างงอต่างไม่เอกต่าง
ค่ะถูกค่ะ
บ้าน
บ้านไม่มีค่ะบออานอบานไม่โทบ้านนอหนูแม่ตาแม่กล
จอจานสระอางองูไม่โฮ อ่านว่าอะไรอ่ะ
<laughs> บอกไม่ได้ไม่ได้นะ
อ่านว่าอะไรสะกดได้แต่อ่านไม่ออก
อย่างนั้นไม่เรียกว่าสะกด <laughs> จออา
จอไออจาง
ไม้โท
ไม่โฮจ้าง
อ้าวถูกต้อง มีค่ะมีต่อไปต่อไป
ห้าง
ห้าง มีค่ะถูกต้อง
กี้
เหรอ
เอาอย่าแอบดูสินักเรียนลอกกันบ้านอ่ะ คำว่า
จอจานสระอางองู
อ่านว่า
อ่านว่าอะไรของใจ
สะกดสะกด
จออางอ
จาง
ไม่โท
จางไม่มีนี่อะไรจางถูกต้อง
บ้าง
บ้าง ถูกค่ะบอกอางอบางไม่โทบ้าง
หอหีบเนี่ยไปแล้วเหรอ
มีอีกคำหนึ่งมีอีกคำหนึ่ง
หอหีบสระอางองู
อ่านว่า
งอ งอองอไม่โฮ
หอหีบแล้วมันจะไปงอองอได้ไง สะกด
หอสระอางอไม่โฮงอ
ไม่มี ไม่มี หอหีบสระอางองูอ่านว่าอะไร
หอหีบสระอางองู อ่านว่า
หอหีบสระอางองูอ่านว่า
อะไรนะ อ่านว่าอะไรคุณแกอ่านสิ
หออางอ
หาง
เออ
ถูกต้อง
ก้าง
ก้าง สะกดไงคะ
กออางอกลางไม่โทก้าง
ถูกต้องนะคะ อย่าลอกสิอย่าลอก
ขนาดลอกยังไม่ได้เลยไม่ลอกก็ยิ่งไปกันใหญ่เลย เมื่อแปดด้านเลย
เวลาเรากินข้าวเสร็จแล้วเราต้องทำอะไร
รออ่างลางไม่โหล่างล่างมือล่างมือล่างมือ
รออัง ล่างมือมีที่ไหนมีล่างมือที่ไหนอะ อะไร รออางอลางไม่โท
ไม่โหล่าง
ไม่ใช่ ไม่โท
หมุน หมุนอะไรอ่ะ
โอ้ไม่โทหมุน
อะไรอ่ะ
เวลาเรากินข้าวเสร็จแล้วเราต้องทำอะไร เอาจานไปทำอะไร
เอาจานไปล้าง
เออนั่นแหละเอาสะกดสิรออางอลางไม่โท
รอ รอลิงเหรอ
ใช่ค่ะ
รอสระอางอไม่โหลาล้างล้างจาน
โอเคถูกต้อง เอาได้แล้วค่ะนี่เด็กหญิงบุญช่วย
โอ้ได้กู ได้ไปเลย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 
ห่าง อ่ะถูกต้องค่ะหออางอหางไม่เอกห่างถูกต้องนะคะ
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วค่ะ